เจอเจออ่าฮะ อ่าไหนบอกโควิดกระจอกโถควยถอกโดนไปไม่รู้กี่รอบยังมีหน้ามาบอกอีกละล่อคนไทยแม่งแทบไม่รอดกูขอเป็นกระบอกเสียงให้มึงได้ออกเพราะกูน่ะสงสารหมอที่อยู่รอบนอก นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ ถ้ามึงยังอยู่พวกกูขอบอกว่านอนไม่หลับ บริหารอย่างนี้ บริหารอย่างนี้ กูขอบอกว่าแม่งไม่รอด ไอโย what's up ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในที่สุดเราก็ได้ผู้โชคดีกันแล้วนะครับ ผู้ที่ได้เสื้อสวยๆนะครับสามท่านนะครับ ก็ได้แก่น้อง นิกนะครับ น้องวิโก้นะครับ แล้วก็น้องภูริศนะครับโอ้โห สามท่านนี้นะครับที่ตอบมาไวที่สุดนะครับ ก็รับไปเลยนะครับ เสื้อ เท่ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะ จัดส่งให้เลยนะครับ ได้ที่อยู่มาแล้วนะครับ ทั้งสามคนนะครับ
แจกจริงส่งจริงนะครับ น้องภูริศก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามมาด้วยน้องนิกนะครับ น้องนิกบอกเท่นะครับ ดีใจด้วยนะครับ ส่วนน้องวีโก้ก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ ภาคใต้จะใช้เวลาเดินทางหลายวันหน่อยนะครับ ยังไงของก็ถึงมือน้องแน่นอนนะครับ อดใจรออีกนิด
ก็ส่วนท่านที่ได้เงินสดนะครับ ก็มี น้องซันนะครับ อยากจะให้แกมากนะครับ แต่ว่าก็ ไม่มีที่อยู่นะครับ น้องซันนะครับ แกจำบ้านเลขที่ไม่ได้นะครับ ก็พยายามจะ donate ไปให้ทาง เอ่อ True Money Wallet แกก็ไม่มีนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับแต่จริงอยากให้น้องซันมากเพราะน้องซันเนี่ย เป็นคนที่มาเม้นเร็วที่สุดแล้วในช่องนะครับกับน้องนิกนะครับ ก็ขยันกัน สลับกันแล้วก็มีน้องภูริศอีกคนหนึ่ง นะครับขาประจำที่มาเม้นที่หนึ่งที่สองที่สามกันอยู่เนี่ย <laughs> ก็อาก็ขอบคุณนะครับในน้ำใจของน้องๆทุกท่านนะครับ
ซันจำบ้านเลขที่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มี True Money Wallet นะครับ ส่วนน้องการก็เป็นอีกคนนะครับที่อยากให้แต่ว่าก็ไม่มี True Money Wallet เช่นกันนะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็โอกาสหน้าก็มาร่วมสนุกกันอีกนะครับ ก็ในเมื่อน้องซันไม่ได้ก็เดี๋ยวจะ ขึ้น รายชื่อนะครับ คนที่โชคดีถัดไปนะครับ ก็ใครที่มีชื่อนะครับ ก็ส่งที่อยู่มานะครับ ทาง inbox ใน Facebook ของอานะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ก็ทักกันมาแล้วก็จะให้อา ส่งเป็นเงินสดไปที่บ้านนะครับ หรือว่าจะโอนเข้าบัญชี ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็บอกอามาได้เลยนะครับ จัดให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรโอกาสหน้าจะมีอีกเดี๋ยว ห้าพัน sub หมื่น sub เดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอากรก็เป็นคนใจดีอยู่แล้วนะครับ จริงๆก็ช่องไม่ได้มีรายได้หาเหวอะไรเลยครับ รายได้น้อยมาก แต่ก็ ไม่เป็นไรครับอาก็เอาเงินจากธุรกิจนะครับ มาช่วย support ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณ น้องๆเพื่อนๆพี่ทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับ แล้วก็อยู่แต่กับบ้านอย่าออกไปไหนเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโควิดนะครับ รักษาตัวกันยาวพักกันยาวยุ่งอีกนะครับ ไม่ได้ทำงานทำการนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ อาพาไปดูอะไรสนุกๆกันนะครับ ก็ระหว่างที่กักตัวอยู่บ้านไม่มีอะไรทำครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูอะไรสนุกๆกัน ไปดูกันเลยโย่
นอกจากนี้นะครับ อากรก็ยังส่งหน้ากากไปให้น้องๆนะครับ แล้วก็ส่งเจลล้างมือนะครับ หน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะครับ ชุดน้ำเกลือนะครับ เพื่อไปช่วยพี่น้องสมุทรสาครนะครับ โดยผ่านเพื่อนอากรนะครับที่ชื่อเอ็กซ์รัชชานนท์นะครับ ซึ่งเขาก็ไปกับมูลนิธินะครับ ลงพื้นที่จริงนะครับ ไปแจกของให้กับชาวบ้านสมุทรสาครโดยตรงเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณเอ็กซ์ด้วยนะครับที่ได้เสี่ยงและสละเวลา หยาดเหงื่อแรงกายนะครับ ไปบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้คนนะครับ งานนี้ก็สร้างรอยยิ้มเล็กๆให้กับผู้ให้ และก็ผู้รับไม่น้อยครับ ถ้าชอบกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้อากรด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ